ฮ้ยลายมันไม่เหมือนใครอะลายมันสวยดี มันเหมือนลายไทย แต่พอมองเข้าไปใกล้มันกลับเป็นอัตลักษณ์ทั้งหมดสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นทั้งหมดเลย ก็เลยแบบเออเก๋ดีว่ะ แล้วก็สำหรับเราเราก็รู้สึกว่ามันสวยมาก คุณแม่เนี่ยอยากทำกางเกงประจำจังหวัดตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นกระแสนะคะก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เห็นพี่สาวนะคะเขาทำเกี่ยวกับรักช่างแบรนด์การที่เขาดีไซน์มาก่อนแล้วค่ะเขาแค่จะดีไซน์เหมือนให้เห็นว่าถ้ามันปริ้นออกมาจากผ้าตัวนี้นะคะแล้วมันเป็นลักษณะยังไงลายชัดไหมพอจับเนื้อผ้าแล้วเหมือนแค่เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูเราไปเห็นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันขายได้นะแบบกระแสกำลังมาด้วยของแบบประจำจังหวัดก็เลยได้บอกพี่ว่าเออทำเสื้อด้วยดี
ตัวไดโนเสาร์เนี่ยมันจะเป็นพันธุ์ซิลินทอนนี่ก็คือเป็นพันธุ์ที่หาได้ที่พิพิธภัณฑ์ภูเวียงเนี่ยค่ะ โดยที่ก้อยก็จะทำขึ้นมา2แบบ ก็คือจะเป็น ตัวผู้กับตัวเมียแล้วก็ตอนเวลาก้อยวางอ่ะก้อยก็จะ วางเพื่อให้รอยต่อของกางเกงอ่ะถ้าเดินอ่ะจะเห็นเป็นตัวเนี้ยตัวเดียวกัน
ดีไซน์ก็คือแรงบันดาลใจมาจากอัตลักษณ์แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆไดโนเสาร์หรือว่าสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นขอนไม้ต่างๆหรือว่าดอกคูณอย่างเงี้ยนะคะ
มันจะมีเป็นตัวขอนไม้ตัวดอกคูณที่เป็นพวงเพราะจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นพวงเยอะๆ inspire จากพวงที่อยู่ตามถนนก้อยชอบก็มันสวยดี
เราก็ชอบในตัวของผ้าไหมอิตาลี พอใส่แล้วลูกค้าจะรู้สึกไม่ร้อนแล้วก็ไม่ต้องรีดได้เวลาซักเนี่ยก็คือแค่สะบัดแล้วตากมันไม่ได้ยับมากเหมือนเชิ้ตอะเพื่อให้ลูกค้าแบบได้หยิบมาใส่บ่อยมากขึ้นเพราะว่าใส่แล้วสบายไม่ร้อนอย่างเงี้ย
ในการผลิตคือก็จะเป็นงาน sublimation ค่ะก็คือจะพิมพ์ใส่กระดาษซับก่อนแล้วก็นำไปรีดใส่ผ้าให้มันระเหิดใส่ผ้าข้อดีก็คือสีจะสดชัดแล้วก็มีสีได้ เยอะมาก
จริงๆแล้วมันควรจะมีหลายคอลเลคชันมากกว่านี้แต่ตอนนี้เรากำลังทำช้างนะคะข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็มีลายส้มตำแล้วก็ มีลายผ้าขาวม้าด้วยเป็นลายผ้าขาวม้าสีอื่นๆ
เป็นลายตัวนี้เลยที่ก้อยใส่ ค่ะใช่ก็ จะชื่อลายว่าเขาม้าขอนแก่นก็คือก้อยจะวาดลายตัวลายขอนแก่นลงไปเนี่ยค่ะแล้วก็ฟอนต์ที่เห็นน่ะทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษอ่ะคือจะเป็นฟอนต์เดียวกันที่อยู่ตรงข้อความของขอนแก่นเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะทำเป็นลายกางเกงช้างค่ะโดยช้างของเราเนี่ยก็จะเป็นอริยบทต่างๆก็คือจะเป็นช้างที่สง่างามเราจะได้ inspire มาจากช้างเผือก ของไทยค่ะถ้ากางเกงที่เราเห็นน่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนการพิมพ์ที่มีสองสีก็คือจะเป็น black ขาวแบบกับดำเลยแต่ของเราจะเป็น detail แบบว่าใส่สีลงไปในตัวช้างแล้วก็อริยบทต่างๆเราจะล้อมาจากตัวช้างเผือก
ลายนี้นะคะจะเป็นลายที่ขายดีที่สุดของทางร้านค่ะ
ได้เลยครับ
เพราะว่าเป็นลายไดโนเสาร์ภูเวียงค่ะ แล้วก็อัตลักษณ์ที่บอกก็คืออัตลักษณ์ทั้งหมดอยู่ในผ้า
อืม
ของผ้าไหมอิตาลีตัวนี้นะคะ ก็ที่บอกว่าไม่ได้ทำเป็นขาจ้ำทำเป็นขาปล่อยเพราะว่าอยากให้เห็นลวดลายต่างๆเยอะมากขึ้น
อืม
ถ้าขาจ้ำมันก็จะแบบเห็นได้น้อยลงอย่างเงี้ยนะคะถ้าจ้ำใช่
อืม
แล้วก็ที่ลายนี้ขายดีเพราะว่า ผู้หญิงผู้ชายเขาใส่แล้วเขารู้สึกว่าแบบมันเท่ มันแบบมันดูเท่ มันดูเก๋แบบ
อืม
เวลาออกแดดมันจะเป็นสีดำทอง ร้านตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะมาหน้าช็อปมาซื้อก็คืออยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นชั้น G มีอยู่ 2 ที่ก็คืออยู่หน้ากางเกงแม็กนะคะ แล้วก็อยู่ตรงหน้าแว่นท็อปเจริญอีกหนึ่งที่